สวัสดีค่ะ Moonly สะใภ้ Malaysia นะคะ วันนี้จะพามาทำบุญที่วัดไทย Malaysia นะคะ นี่ค่ะ วัดไทย Malaysia นะคะ ชมวิวรอบๆวัดนะคะเพื่อนๆ วิวสวยๆรอบวัดนะคะเพื่อนๆ แม่ยาอยู่
โอ้ร้อนมากเลย
โอ้เดี๋ยว ดอกบัวสวยๆนะคะเพื่อนๆดอกบัวสวยๆเลยค่ะ แม่ย่าร้อนนะคะแม่ย่ายืนรอชมวิว อันนี้เขาเรียกอะไรมา
นี่ไม่รู้เหมือนกัน
แปะยิ้ม
น่าจะแปะยิ้มนั่นแหละ
พระพรหมนะคะ ดูพระพรหมครับนี่ พระพรหมนะคะเพื่อนๆสวยงามวัดไทย Malaysia นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ หลวงพระเสวลีนะคะเพื่อนๆสวยๆจ้า เจ้าแม่กวนอิมนะคะโพธิสัตว์ค่ะ วัดไทย Malaysia นะคะเพื่อนๆ รอบๆวัดนะคะ ไปค่ะไปข้างในไปทำบุญที่ วัดนะคะข้างในโบสถ์ อยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญไปใส่บาตรกันค่ะ ไปค่ะไปด้านในกัน
จักวิโพธังมหิเสโเถระเทระพุทธเกนะสัมมาพยันโตอิโตปะโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโกขาหะเอติพุทธเกนะสุตาชาหังกาภิยานังยะนาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิโพธชยมังคลาอาตคาทายโยวาทโนตินาติเนสระเตมตังเทหิกวานะเนกวิวิตังอิตุปัตตวานิโมขังสุขังอภิกเมยนะโลสาพัญโย มหาการุณิโกนาโถอิตายสัพพปานินางโพริตวาบารมีสัพพะปะโตสัมโพธิโมธัมยมังคะเลอภราหิตปังลาเอสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกชาพระโพธนาอากาศปะโตภโมสติสุนังกาตังสุมังคลังสุปปาตังโทโหติตังสุขโนสุมโห ทิเน ภวโตสัพพมังคลังกาการตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตะโสทิภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
วิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอาเมรัสมิพระพุทธคุณังอาเมสัมเม วิวันใจ สัพพะ ทานังสัพพะลาภัง ราคันตุสุราคันตุ เอกัสมิง เสนียจังไร วิวันใจเยสา ภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ รัสมิงพระพุทธคุณัง รัสมิงพระธรรมเมตตา รัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวันใจโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียจังไร วิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณัง มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทำบุญเสร็จกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
ต้องไปเลยเพียงเส้นก่อนน้องตั้งใจที่จะกี่โหน้องอยู่เสียน้องขอเสียไหนคุยโยเกกะโลล้างดีเสียล้างเสี่ยวนี่
ทำบุญเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
น้องเป็นน้อง
ขอบคุณค่ะ Terima kasih กำเสียนะคะ สาธุ สาธุ